โย่สวัสดีครับอยู่กับผมโอชิเราจะมาเล่นเกม Obby ที่เขาว่ายากแบบมากๆนะครับโอเคเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะมาเก็บเบียร์ตรงนี้ก่อนแล้วก็เริ่มกันเลยแล้วกัน จริงๆผมไปดูเขาเล่นมาแล้วนะเพราะแม่งมันเล่นง่ายมากเลยเว้ย เดี๋ยวอันนี้ไม่นับใช่ท่านผู้ชมแม่งมันเล่นง่ายแบบมากๆเลย คือแบบใครเล่นไม่ผ่านแบบโคตรควายอ่ะคือควายอ่ะแบบผมไม่เก่งอ่ะดูนะ อะไรอ่ะโคตรง่ายโอเคเมื่อกี้มันผิดพลาดทางเทคนิคนะครับแบบเมื่อกี้เกมมันแหลกนะ มันง่ายมากเลยเว้ย ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับอย่าไปสนใจมันผิดพลาดทางเทคนิคอะนะ เขาต้องเข้าใจอะเนาะคือแบบแมป อ่ะโคตรง่ายเห็นไหมโอ้โหกูบอกเลย กูแม่งเก่งที่สุดในจักรวาลแล้วมั้งเนี่ยกดตัว B เพื่อเซฟ แบบโคตรง่ายเลยเว้ย แบบอะไรวะเขาบอกว่ายากยากยากใน TikTok ใน YouTube อะไรโคตรจะง่าย เอาเว้ย เมื่อกี้ทุกคนแม่งมันเป็นภาพลวงตาเว้ย กระโดด What the heck อะไรวะนี่อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเอา <laughs> ไอ้สัส เมื่อกี้ดีแม่งมันอะไรอ่ะคือกูตายไปอะไรอ่ะแบบกระโดดไปฝั่งนั้นอ่ะดูนะยูมัสดะโอ้โหดูครับท่านผู้ชม แล้วกูจะไปยังไงล่ะเนี่ย What the หรืออาจจะใช่ ง่าย เอาเลยเอา What the heck อะไรวะ คืออะไรวะกูตายเหรอคือหรืออะไร โอ้ตายเลย แม่งเอ้ย เฮ้ย โอ้ยเอามันจะมีตรงนี้มากั้น เดี๋ยวเราต้องรอหรือเปล่าวะแล้วก็กระโดด ไม่ โอ้ คือแบบเกมนี้มันจะไม่ให้กูผ่านเลยหรืออะไร ติดอีกแล้ว โอ้ตาย <laughs> อะไรวะยากเกิน ฮึบ ชิช โอ้ยไม่ทันนะ <laughs> อะไรวะท่านผู้ชมผมก็ว่าผม ก็ศึกษามาดีแล้วนะหรือว่ากูไม่ได้ดูถึงตอนนี้วะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะ โอ้ยเอาต่อ ผมว่ามันต้องรีบว่ะ นี่ไงได้ละเห็นไหมโคตรง่ายเอ้า ว้ามันเกิดคืออะไรคือกูต้องรีบไปใช่ไหมหรืออะไรโอ้ กูก็เหลือจะเชื่อ ที่กูคิดไว้ป่ะเห็นไหมโคตรง่าย เร็วๆง่ายเว้ยแบบไอ้เชี่ยแมปควาย กูผ่านแล้วใช่ไหมกูผ่านแล้วเฮ้ยกูผ่านแล้ว กูผ่านแล้ว จริงปะเนี่ย จริงใช่ไหมกูผ่านแล้วใช่ไหม กูต้องฆ่าพวกนี้ใช่ไหม นะกูฆ่าเลยแล้วกันแล้วใครส่งอะไรมาเนี่ย ขอฆ่าเลยแล้วกันนะเดี๋ยวดูนะเปี้ยง อย่าส่งกันดิอัดคลิปอยู่ แบบโคตรง่ายอ๋ออะไรอะ แบบมันง่ายมากเลยเว้ยนะโคตรง่ายจะบอกเลยให้ เก็บ เฮ้ยมันมีเวลาด้วยมันมีเวลาด้วยคือกูจะไม่ฆ่าแล้วใช่ไหมมันนานอะคือการฆ่ามัน What the heck อะไรวะ อะไรอะคือ เอา ตายเลยอะไรวะไม่ฆ่าไม่ได้เหรอหรืออะไร ก็ต้องฆ่ามันใช่ไหมมันฆ่ามัน ที่จริงมันก็ง่ายแล้วเว้ยผมทำให้มันคลิปมันยาวไง8 นาทีไงกูอยากได้เงิน แบบที่จริงมันง่ายเว้ย ว่าไงนะ แบบ10 นาทีกูก็ผ่านแล้วเว้ยอันนี้กูแค่แบบ acting แสดงเป็นการแสดงเว้ย เฮ้ยกูจะตายจริงนะเนี่ย เฮ้ยกูจะตายจริงกูจะตายจริง เอ้ย ตายจริงกูจะตายจริงปั๊บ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 ไอ้ โอ้ <laughs> อะไรวะ อะไรอะ มันยากจังวะ กูก็ เอาละเลย อะไรวะ กูก็โจ้ขนาดนี้เลย เอ้ย กูลืมไปกู acting เป็นการ acting นะครับ ต้องเก็บวิญญาณ อ๋อตายกันหมดเลย อะไรวะ กูก็ตาย อะไรวะ กูโมโหแล้วนะเว้ย เอากูฟุกเหรอเมื่อกี้เนี่ย กูตายเลยอ่ะ คืออะไรกูฟุกเหรอ กูตายอีกอะ กูโดนอะไรเนี่ยกูกระตกตายเลยโอ้โหตายอีกอะ เอ้ยผมรู้เทคนิคแล้วว่ะท่านผู้ชม คือเราควรที่กระโดดมาตรงนี้อ่ะเห็นไหมเอา <laughs> เหี้ยเอ้ยต้องกระโดดขอบๆเว้ยอ่ะขอบๆอ่ะดูเห็นไหม ฮะเอาง่ายนี่หว่าเอาก็ไม่ได้ เอากูตาย โอ้จะผ่านมาเนาะ เอา กูตาย หลุดเลยกูหลุดเลยกูหลุดเลย ไอสัตว์กูเข้าไม่ What the hell?